กิโลนะครับ นอกจากจะเจอนักวิ่ง
มีเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นเซตเดียวนะคะ
ไงจานโอ้ย วันนี้ยังไงเนี่ยวันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ข้างหน้ากลุ่มใหญ่เมื่อไรเราหยุดทันที
ทยอยเดินเข้ามาสู่ใน
ใครจะล่าใคร
ได้เลยครับ เอเข้ามาเลยนะครับ
พูดก่อนได้นะ
ตัวตรง5 โมงนะคะ
เป๊ะ5 โมงเป๊ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ Koratcityrun อยู่ที่อีสานสิบ
เดี๋ยวประมาณสัก 5:50เราก็จะเริ่มพิธีการบนเวทีนะครับ ซึ่งไม่ได้
วันนี้รับ
หน้าที่เป็นอะไร
หน้าที่เป็น sweeper 5K
วิ่ง เหรียญรองไปนะครับ ก็เราจะปล่อย
วันนี้บรรยากาศฝนตก
ตรงเวลา 5 โมง
ตลอดทั้งวันเลยค่ะคิดว่าไม่น่าจะวิ่งได้แล้ว
5 โมงครึ่งก็เก็บเต็นท์กลับเลย
ไม่ใช่
แต่รอบๆก็
เรามาลุ้นรางวัล
เอาลง
บรรยากาศดี
เราก่อน แล้วมือพอ
แล้วก็ชุ่มฉ่ำค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ มาจากไหนกันคะ โอ้ ช่องซิตี้รันนะคะ เอาให้ได้ค่ะผ้าห่ม sub 25เฮ้ย sub 30สู้ๆค่ะ
นะโอ้ย วันนี้ยังไงเนี่ยวันนี้เท่าไหร่เนี่ย
วันนี้กะว่า
ค่ะ ตอนนี้ก็
โลเดียวพอซ้อมมาแค่โลเดียว
ถ้า
โลเดียว
สนะ5 โลวิ่งโลเดียวพอรู้เรื่อง
<laughs> ที่เหลือเดือน
บริเวณรอบๆงาน
ข้างหน้ากลุ่มใหญ่เมื่อไรเราหยุดทันที
ทยอยเดินเข้ามาสู่ในสนามนี้นะคะอีกไม่นานเราจะ
<laughs> มาสู้ๆครับ
ได้อยู่แล้ว
บ้านเรามีผ้าห่มเยอะ
เอา
มันเป็นข้ออ้าง
พวกคุณมาทำอะไรกันครับนี่
นี่เขาได้รองเท้าใหม่
ไหนคุณบอกว่าคุณทำงานครับ
ผมเพิ่งเลิกงานมาครับ
ใส่มาด้วยค่ะกลัวมันเปื้อน
โชคดีโชคดีครับวันนี้พี่แยม
สาวสวย ดีมาผ้าห่ม
กลัวมันเปื้อนใส่อันนี้ดิถุง
มา
ห่อมันอ่ะ
ถุงกันฝุ่นอ่ะ
เออ
อย่าลืมผ้าห่มนะ
ไม่เอาไม่ได้ซ้อมอ่ะเห็นไหมล่ะ
ผม เอามาบริจาคเอามาบริจาคไม่เอาก็เอามาบริจาคผ้าห่มอ่ะ
พรุ่งนี้ล่ะพรุ่งนี้ล่ะ
พรุ่งนี้มาอีก
โหดโพด
มาอีก พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ผ้าห่มอีก
ค่ะแล้วก็
พรุ่งนี้มากับผู้ใหญ่อ้าง
ไป
จะบอกว่าฉายาเจแยมนะครับ
กั้นหายใจ หายใจแรงไม่ได้เดี๋ยวพุงยุงออก
เจแยม ป่าช้าแตก
ประชาแตก ผีก็เจิงอ่ะผีก็เจิง
พี่ก็จะเอา
นี่
บิ๊กของบล็อก A นะครับส่วนบล็อก
ขาแรงขาแรง
B ไม่มีนะครับยืนที่เดิมครับบล็อก
ใครล่าใครครับ
B
ใครจะล่าใคร
ได้เลยครับ
ไม่รู้ใครจะล่าใคร
บล็อก
ลูกลากพ่อหรือพ่อลากลูก สวัสดีครับพี่หนึ่ง
ต้อนรับนะคะนักวิ่ง
เอาเท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่
ในงานวันนี้เรียนเชิญค่ะ
29 นาที
ครับเรียนเชิญครับเจอกันเป็นประจำ
29
ค่ะ
อย่าให้นกเก็บได้นะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
Run Challenge 22 นะคะ
สู้ๆนะ
วันนี้ก็ฟ้าฝนเป็นใจนะคะ
ไม่ลงครับ
จัดงานพิธีการ
ไม่ลง
วันนี้ตกทั้งวันเลย
ลงอยู่ข้างหลัง
มีช่วงที่เราจะปล่อยตัวนี่เลยค่ะ
พี่ลง sweeper
ไม่ตกเลยแสดง
สู้ๆนะ เพื่อหมายได้
คุณย่าโมนะคะ
24 นาที
ประทานพรให้เรา
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ขอให้นักวิ่งทุกท่านนะคะ
22 เหรอ
วิ่งด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่าเนื่องจากถนนอาจจะลื่นเพราะเราต้องทำความเร็วนะคะ
สู้ๆทำให้ได้ เดี๋ยวรอเชียร์หน้าเส้นเลย เอาโอเค
ขอให้ทุกท่านวิ่งด้วยความสนุก
ไปลุย
ขอให้ทุกท่านวิ่งด้วยความสนุกปลอดภัยและทำ New PB ของทุกท่านได้นะคะ ส่วนกองเชียร์ หลบฝนก่อน
เบลนำเดียวครับ
อ่ะไป ห่างห่างห่าง ไปเลย
ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ามาติดๆครับ โห
อ๋อ
พลังนึกไม่ใช่ลุง
มาแล้วที่สองนะครับ
ที่สองที่สาม
ที่สามที่สี่เท้าป่าด้วยนะครับ
เดี๋ยวเห็นใครมาไหมเนี่ยเห็นใครมาไหมเนี่ย จานปอยของเราเองสู้ๆจานปอย จานปอยสู้ๆ
ลั่นน้ำมาเป็นแพ็ค ไป เลี้ยวไปแล้ว มาแล้วผู้หญิงอันดับหนึ่ง
จัดปีนับหนึ่งสู้ครับ
สาวเวียงจันทร์ครับ
มาสู้ๆแล้วพี่ปีสู้ๆหนึ่งสู้ๆไปแล้วสู้ครับ
แล้ว พี่สาไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้อง
พี่ชายมาแล้ว
พี่สายมาแล้ว
โอ้ปรับมาเลยเว้ยเปิดหัวแรงแน่เลย
น้องพุทธามาแล้
ตามสู้นะคะ
วสู้ๆครับ
เท้าขาด
เปิด
โอ้ยเวรกรรมอาจารย์ปล่อยกู ได้เกือบครึ่งทางแล้วอาจารย์ปล่อย ไหน
ตอนนี้ก็
โลเดียวพอเขาซ้อมมาแค่โลเดียวสนาม5
โลเดียว
โลวิ่งโลเดียวพอรู้เรื่อง
ที่เหลือเดิน
บริเวณรอบ
ข้างหน้ากลุ่มใหญ่เมื่อไรเราหยุดทันที
ทยอยเดิน
เจอเพนมาแล้วครับเจอเพนมาแล้ว เปียกหมดแล้วครับเปียกหมดแล้ว เดี๋ยวเข้าไป
ฝนตกแล้ว ฝนเริ่มแรงแล้ว
ไปตัวเล็กไป ทำเป็น
อ้าวพี่เนืองป้านวลล่ะ
เกมไม่ไหว
ดูดิดูทีมงานแรดเขาสิก็มีคนกลางลมด้วย
กล้องมันแพงเขาบอกกล้องมันแพง
ให้กับหมายเลข5114คุณณัฐวุฒิอินนุ่งค่ะ
เข้าไปแล้ว
อันดับที่ อีสานเสร็จเข้ามาแล้วค่ะ ทำได้ดีมากแล้วนะคะในฐาน
ที่สามเท้าเปล่าด้วย
หมายเลข 5130คุณพรเหาะลงเท้าวิ่งดูของเขานะคะขออนุญาตไปดูหน้าเส้นเลยแล้วกัน
ที่สี่
หมายเลข
ที่ไหนนอ
4 คุณธีรวัฒน์นะคะตอนนี้
ที่ห้า
ไม่ตรงแล้วนะคะดูหน้าเส้นเลย
กดเร็ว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 
โอ้จำไม่ได้ว่ะ
โอ้ดูให้กับผู้หญิงคนแรกที่กำลังเข้าสู่เส้นชัยนะคะโอ้แข่งกันมา
หมดแล้ว
241 5241ครับ
สุดยอดทั้งคู่ค่ะ
มาแล้ว
นะคะ
พี่หมอนิดเดียวนิดเดียว
ยังอยู่ใน20 นาทีนะครับ
ยังคือวิ่งไม่เหนื่อยเลยวะยิ้มแป้นเลยพี่ซีมาแล้ว
หมายเลขที่5162ตามมาด้วยหมายเลขที่
บิ๊กซี
น้องบิ๊กซีของเรานะคะเป็นผู้หญิงคนที่สองของเราค่ะ
5131นะครับได้ที่สอง
19 นาที
พี่สา
มาแล้ว
หมดแล้ว
หนึ่งมาแล้ว
นิดเดียวเดินเร็ว
อันนี้วิ่งหย่อ
ช็อตแล้ว
กรอบการกรอบการกรอบการ
ๆมาแล้วนะครับ โอ้โหตัวเล็กนิดเดียวแล้วถ้าวิ่งซอยเท้ามาแล้วนะครับมาแล้วผู้หญิงอันดับ
โอ้โคตรนิ่งอ่ะ
แล้วผู้หญิงอันดับสาม
3 หมายเลข 5116ไกลๆนะครับเสื้อขาวนะเป็นหญิงอันดับ 4
มาเลยค่ะคุณพี่ผู้หญิง
นี่
หญิงอันดับที่ 4
ยังอยู่ในซับ20อยู่นะเนี่ย
ยังอยู่19 ทีอยู่เลย
ยอดมากพี่โต้ตอนนี้คือ
9 ที
ใช
ได้
่
นะคะแต่ว่านักวิ่งคือเข้ามาเรื่อยๆเลย
ผู้หญิงคนที่สี่ใช่ไหม
สี่
5113ครับที่4นะครับ
โอ้โหยิ้มมาเลยครับผม
ที่7ครับ
ไม่เหนื่อยเลยยิ้มมาเลยไม่เหนื่อยเลย
นะครับ
โอ้โห
226
เก่งว่ะ
น้องโค้ชยังได้
โอ้โห
ได้เว้ยมาได้เว้ย
533
เลยโตโตเร็วเร็วกดเร็วเร็วไปเร็วเร็ว นิดเดียว
ตรงกลางนะคะตรงกลางสวยกว่านะ
เข้าตรงกลางเลยนะครับ
กลาง สวย
ที่หนึ่งมาไวเว้ยรุ่นหน้ายังยิ้มอยู่เลย
สำหรับคนที่วิ่ง
แล้วใครที่เข้าต่ำกว่า30 นาทีนะครับ
ไปรับผ้าห่ม
เชิญไปรับ
หลังแตกหลังแตกแล้ว
ตอนนี้หนาวๆว่ารับผ้าห่มกันเลยนะอันนี้ถอยหลังเข้าด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดา เจอกันเจอกัน มีบอกเดี๋ยวเขาใหญ่เจอกันด้วย
เป็นไงบ้างคะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมไปรายงาน
โอ้ยเหนื่อยมากเลย
22 นาทีใช่ไหม
ไม่รู้
22นี่จับเวลาอยู่22 22กว่าใช่เก่งมากสุดยอดเช็คได้ติดรางวัลไหมเช็คดิ
ตอนนี้25 นาทีนะคะคนที่เข้ามาเซตนี้ ยังได้รับผ้าห่มมาจากงานนะคะ
รอลุ้นรอลุ้น
โอ้ยแซงคนสุดท้ายนึกว่าจะแซงไม่ได้
รอลุ้นไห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 น
เอา23 นาที 2 วิ
เข้าเลนกลางเลยนะคะคุณพี่ผู้หญิง
นะ นี่อะไร 19
โอ้ยพี่ก้า
โอ้ย 19ยังเหนื่อยอยู่
โอ้ยโอ้แรงพี่ก้าวเลย
แรงเก้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรสุดยอดแล้ว
เข้าเลนกลางนะคะจะได้ภาพที่สวยงาม
โอเค ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่ดีไม่ดีพี่
เท่าไหร่
ไม่ได้วิ่ง
เอาไม่ได้วิ่งอ๋อมาดูดิวิ่ง
มาดูเขาวิ่งเนี่ยนะ
ได้เท่าไหร่ 23โอ้โหแล้ว
ไอ้นะ น้องนุ้ยได้23 นาทีโอ้สุดยอดแล้ว
เปลี่ยนรางวัลไหม
ได้ที่9พี่รุ่น
ที่ 9ได้ปะวะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ได้ไหม9ไม่ได้นี่หว่า
แต่มันได้1 ถึง อ๋ออายุมันให้แค่5ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ เมื่อกี้แรงได้ที่9ใช่ไหม
ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่
ค่ะพวกนี้
นั่นแหละมาเดินนิดเดียวนิดเดียว
ไม่ทันไม่ทัน
ทำไมวิ่งช้าจัง เอาครับเปียกไปสู้ๆครับเราไปรับ sweeper กันดีกว่า
ที่4นะครับคุณธีรวัฒน์
ฝนก็ตก
ช้าง
ไม่หยุดสักที
กนกนะครับ
นิดเดียวครับ ไก่ละ เอ้าคือไวจัง ออกทางไหนเมื่อกี้นี่ เอาเหรอ นิดเดียวครับ สู้ครับฝนตก ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ สู้ครับอีกโค้งเดียวอีกโค้งเดียว เดินมาโลกว่าแล้ว เจอแล้วเจอ sweeper แล้วนี่ไง เจอ sweeper แล้วสวัสดีครับ sweeper
นะคะ sweeper มาแล้วจากบุรีรัมย์ค่ะ
ไปครับคุณป้าสู้ๆ คุณป้าสู้ๆนะครับนี่คุณป้ามาจากไหนครับ คุณป้ามาจากบุรีรัมย์เลยเหรอครับ
ค่ะมาจากบุรีรัมย์ค่ะ
โอ้โห มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย โอ้โห
อยากเห็น
อยากเห็น
บรรยากาศ
ไป คุณนี้คุณป้าเอาอีกไหมครับ10 โล ไม่กล้าแค่5 โลพอ อันนี้ก็เก่งแล้วครับ ตอนนี้อยู่ pace อะไรป้าคุณป้าวิ่ง pace อะไร
เพชร12 ค่ะ
pace 12โอ้
ถ้ามีรุ่นอายุนี่ได้ถ้วยแน่นอน
แต่วิ่งยังไม่หยุดเลยนะครับ
ใช่ แล้ววิ่งไม่หยุดเลยนะคะ
อ๋อ
ตั้งแต่วิ่งมาเนี่ย
สุดยอด เก่งมากครับ มีการถึงแล้วป้าเหลืออีกประมาณ
โลเดียว
ไม่ถึงโลครับ
ไม่ถึงโลค่ะอีก700 เมตร
ประมาณ700 เมตร
แต่ไม่รู้แหละ
นิดเดียว
มีกล้องด้านหน้าเตรียมตัว
เดี๋ยวผมหลบให้ก่อน อ่า โอ้โห เตอร์มาแล้ว นิดเดียวครับอีก300 เมตร
มาแล้วมาแล้ว
ขอเสียงเชียร์เลยครับ
มาแล้วมาแล้ว เย้
sweep นะครับเข้ามาแล้วนะครับ sweep จากลูกโป่ง runner เข้ามาแล้วนะครับก็ ปิด การแข่งขัน 5K ได้นะครับ sweep นะกับลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ jog มาเรื่อยๆนะครับ
หนูดีใจจังเลยอ่ะ
แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาคนสุดท้ายของงานอีสานระยะ 5K ค่ะ
ตรงกลางนะครับตรงกลางนะครับ
เข้ามาแล้วนะคะนักกีฬาคนสุดท้ายของเรา
ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ
ยืนนะครับยืนแอคหน่อยครับ มาแล้วหยุดแอคหน่อยครับหยุดแอคหน่อย
เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับนักกีฬาคนสุดท้าย
ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย คุณแม่หนูเอง ดีใจด้วย
เก่งมากๆเลย
สุขภาพจากเมืองนองนะคะก็ไปแวะเยี่ยมชมนิทรรศการ
สวัสดีค่ะ
ที่มีให้ชม
พรุ่งนี้มาอีกไหม
ก็เราก็มาชม
มาค่ะ ถ้าเกิดมาตื่นทันกี่โมงครับพรุ่งนี้เป็นกี่โมง
ไม่รู้ตีห้า
เอา ตี 5
ตีห้าเจอกันเราจะมา
พรุ่งนี้ระยะ 10K เราก็จะ
ซับหนึ่งหรอ
รับหนึ่ง
เปิดตัวเวลา
วันนี้แอมจะเอาผ้าห่มมาให้
6 โมงนะคะ
เดี๋ยวไปซื้อให้
แต่ว่า
จะเอาไปบริจาคเด็กน้อย
ลาซาด้าเดี๋ยววันนี้มีคนมาปล่อยแน่นอน
อะไรนะ โอเค รอชมพรุ่งนี้
เราควรกลับบ้าน
รอชมพรุ่งนี้แยมทำได้ไหม
เลยนะคะสนามไม่สนาม
แล้วโยนกันให้อย่างนี้นะคะ
ได้ใหม่ในพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็ขอให้
คนบ้าอะไร14 โลได้ 16โล
ทุกคนมีความสุขนะคะดูแลสุขภาพต่อไปก็พักผ่อนนะคะทานยา
หลอกลวงพี่ขอโทษ พี่รอซื้อ
จบแล้วนะครับกับงานอีสาน10ระยะ 5K นะครับ แล้วพรุ่งนี้มีอีกรายการหนึ่งนะครับ ระยะ 10K จะเป็นยังไง พบกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และ Subscribe ช่อง City Run โคราชทาง YouTube ด้วยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย